เส้นหัวใจ เส้นหัวใจบ่งบอกถึงความรู้สึกของจิตใจนะคะ เส้นใจที่โค้งลงจะมีได้สองลักษณะ ดังนี้นะคะ จะมีเส้นใจที่โค้งลง ไปจรดที่เส้นสมองแบบนี้ ส่วนใหญ่แล้วเจ้าชะตามักจะ รักทุ่มเทนะคะ รักฝังใจจะทำให้เกิดความผิดหวังความเสียใจได้นะคะ จนเรียกว่า เสียใจก็ไปเครียดถึงสมองเลยนะคะ ลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีเส้นใจแบบนี้ต้องระมัดระวังจิตใจตัวเองได้นะคะ รักใครก็ให้ตั้งสติและอย่าทุ่มเทใจจนหมดหัวใจนะคะ และเส้นหัวใจอีกแบบหนึ่งค่ะ จะเป็นเส้นหัวใจที่โค้งลงเหมือนกันค่ะ แต่โค้งลงลักษณะนี้นะคะ จะมีเส้นเป็น แบบนี้ลงมานะคะ แบบนี้นะคะจะเป็นคนที่ จิตใจที่วิตกกังวลง่าย จิตใจอ่อนนะคะ มักจะจิตตกง่ายตรงนี้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังด้วย และเส้นใจที่พุ่งขึ้นเนินเสาแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นคนที่มักวิตกกังวลได้ง่าย เพราะเนินเสาเป็นเนินของ ความวิตกกังวลนะคะ หรือก็มักเป็นคนที่ ละเอียดรอบคอบ นะคะ หยุมหยิมนิดนึงก็ได้นะคะ เพราะว่าแล้วก็ทำให้วิตกกังวลได้ง่ายด้วย เส้นใจที่ดีนะคะ จะเป็นเส้นใจที่พุ่งไปที่เนินพฤหัสแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เนินพฤหัสเป็นเนินของคุณธรรมศีลธรรม เป็นเนินของอารมณ์ การรู้จักมีสติควบคุมอารมณ์ จะเป็นคนที่จิตใจดี มีเมตตานะคะ ระงับสติอารมณ์ได้ จิตใจเบิกบานได้ง่ายนะคะ แล้วถ้าคนที่ใจเป็นสองแฉกแบบนี้ ก็จะเป็นคนที่มีเมตตาสูงนั่นเอง หรือเป็นคนที่ทำอะไรได้หลายอย่าง อาจเป็นคนทำสองอาชีพก็ได้นะคะ และคนที่มีเส้นใจเป็นแบบนี้นะคะ เป็นโซ่หรือเป็นเกาะเล็กเกาะใหญ่เกี่ยวพันกันไปแบบนี้นะคะ หรือเส้นใจเป็นแบบนี้ลักษณะนี้ก็มักจะเป็นคนที่ ผิดหวังในความรักหรือความรักเลิกลามีปัญหาได้ค่ะ ก็ต้องระมัดระวังจิตใจของตัวเอง เพราะว่าเราจะเป็นคนที่เหมือนหวั่นไหวในจิตใจหรือเรามีเรื่องกระทบกระเทือนใจนะคะ จนแบบเส้นใจเราโป่งลักษณะนี้ค่ะ หรืออีกลักษณะหนึ่งนะคะ มีลักษณะของเส้นใจซ้อนแบบนี้ค่ะ แบบนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องความรักซ้อนนะคะ ไม่ว่าทั้งเราและคู่รักของเราด้วย หรือจากประสบการณ์ก็อาจจะเป็นความรักในเพศเดียวกันแบบนี้ก็มีด้วยนะคะ เรียกว่า รักสองใจ รักซ้อนแบบนี้ได้ หรือบางครั้งก็เราจะเรียกว่าเส้นลาภ เส้นลาภหัวใจก็ได้นะคะ เส้นเส้นลาภหัวใจก็คือมีความรักเป็นลาภนั่นแหละนะคะ เป็นคนมีเสน่ห์หรือว่ามีคนเข้ามา คบหาเนี่ยหลายๆคนพร้อมกันได้ค่ะ ใครมีเส้นใจแบบไหนกันบ้างนะคะ ลองคอมเมนต์มาเล่าให้กันฟังบ้างค่ะ